วันนี้จะมาทำตำแตงนะคะ สูตรปาร์ตี้ ไม่ต้อง วัดว่าต้องใส่อะไรกี่ช้อนนะคะ แค่เราอยากจะเอาผักอะไรมาใส่กับแตงเราก็ใส่ เนี่ยค่ะ
พูดออกไปไม่ต้องปิดบัง
ใส่คลุกเลย ไม่ต้องตำใส่ครกก็ได้นะคะ
บอกได้ไหม
ก็ใส่ ปลาร้าชูรสน้ำปลา น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ใส่ผักที่เราอยากชอบใส่ลงไป จะชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวเราก็เพิ่มมะนาวแค่นี้เองค่ะ ตำแตง
อย่าปิดบังไปเลยคนดี ก็ดวงตาฟ้องใจเธอ ว่าเธอกำลังโกหกฉัน สายตา
ไม่ต้องตำใส่ครกก็ได้นะคะ ตำใส่นี่แหละ ตำพริกไว้แล้ว เราก็เตรียมเครื่อง ฝานแตง จัดเครื่องเครื่องปรุงเครื่องปรุงเราก็ใส่อย่างละช้อนสองช้อนเอาที่ชอบละค่ะ ชิมแล้วมันดูมันนัวมันอร่อยก็คือจบแล้ว ถ้าตำแตงอะค่ะ ไม่ได้ ต้องตวงขนาดนั้น สูตรแบบ ไปเที่ยวพกพาของอุปกรณ์ไปให้ครบก็พอ เราก็ไปฝานเราก็ไม่ต้องใช้ครกก็ได้ค่ะ พริกเราก็ ตำตำใส่ถุงก็ได้ เอาอะไรทุบๆพริกให้มันแตกแค่นั้นเอง พริกเม็ดเนี่ยค่ะ พริกขี้หนูเนี่ยค่ะ แล้วก็คน คน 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 คนให้เข้าเครื่อง กะว่าพอดีแล้วก็ชิมค่ะ อืม แซ่บค่ะ แซ่บ ต้องลองนะคะ ลองไปทำดู สูตรปาร์ตี้ ง่ายๆ ไม่ต้องเรื่องมากในการทำ แบบพกพา แบบ ไปทำที่แบบ เครื่องครัวไม่มี แต่เรามีช้อน มีมีด มี ของวัตถุดิบ ช่วย แค่นี้เราก็สามารถตำแตงได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะคลิปนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แบบคนไม่เรื่องมากอะค่ะ